พี่รู้จักหมาน้อยไหมครับ
รู้จัก
ไม่รู้จักครับ
รู้จักอร่อยนะ
ไม่ค่อยรู้จัก
รู้จักค่ะ
รู้จัก
ไม่รู้จัก รู้จักค่ะ
รู้จักครับหมาน้อย
เคยได้ยินแต่ไม่ไม่ไม่เคยทาน
แล้วพี่คิดว่าหมาน้อยคืออะไรครับ
หมาน้อยไม่ใช่สัตว์ใช่ไหม
หมาน้อยที่เป็นสัตว์
เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
เป็นใบขนๆหมาน้อยตามป่านะ
เอาไว้ทำวุ้นทำกับข้าวได้ทำขนมหวานได้
ก็เอามาทำกินได้ครับหมาน้อยแซ่บถึงใจเลย
Well, if you're like me and you hear the term little dog or Mah Noi in Thai, you might be wondering, what exactly is that and how is it related to food? But to the people of Isan in northeastern Thailand, they know Mah Noi very well. In fact, they say it's a delicious and important ingredient in many snacks and local delicacies. Curious as to what this little dog, Mah Noi, is all about? Come and unravel this tasty mystery with me of the Mah Noi on Edible Story Thailand. Khon Kaen province has been called the land of dinosaurs, Thailand's ancient Jurassic Park, a testament to its historical and natural richness. It's a place where three separate canals stream through the landscape. It has wetlands teeming with life, and vast lakes and reservoirs shimmer under the tropical sun. Khon Kaen is also a hotbed for its diverse local wisdom, and it's a pleasurable, user-friendly kind of place to be. Khon Kaen province was ranked as the top destination among the ten most affordable destinations in Asia Pacific twenty twenty-three by booking platform Agoda.
Today, I'm tracking down a true expert on a type of leaf called Mah Noi. She's a genuine Khon Kaen native and a descendant of Isan, inheriting a heritage as rich and spicy as the land itself. All right, on my mission to explore the coolest food in Thailand, it takes me to some amazing places. I am with a true Isan local here in this beautiful garden home on the outskirts of Khon Kaen. This is พี่คำนางใช่ไหมครับ
คำนางค่ะ
สวัสดีครับผม ผมแดเนียล ผมอยากจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเมนูขนมหวานเมนูที่มีชื่อแปลกมากนะครับ อันนั้นก็คือวุ้นหมาน้อยราดกะทิ หรือ in English we call it coconut glazed Mah Noi jelly. And Mah Noi, I understand, means the little dog หมาน้อยๆนะครับ ให้ผมเข้าใจได้ไหมครับว่าหมาน้อยคืออะไรจริงๆ
หมาน้อยเนี่ยค่ะมันเป็นเถาที่จะเรียกเถาหมาน้อย หรือเครือหมาน้อย
อ๋อ
ใบหมาน้อยเนี่ยเราเรียกว่าเป็นอาหารเป็นยา
ตกลงจะเป็นพืชสมุนไพร
ใช่ค่ะการกินหมาน้อยเนี่ยกินเพื่อเป็นยาเย็น ยาเย็นเนี่ยช่วยปรับสมดุลในร่างกาย ก็จะมีใบหมาน้อย ใบย่านาง แต่ในตำรายาอีสานโบราณจะไม่ได้ชื่อหมาน้อยนะคะ คุณแดเนียลจะชื่อว่าใบหมอน้อย
อ้าว หมอน้อย the little doctor.
ใช่ค่ะ ชื่อหมอน้อยความพิเศษของใบหมาน้อยเนี่ยคือเขาจะมีแพคตินในตัวเองอะค่ะ สามารถขยี้กับน้ำแล้วขึ้นรูปเป็นวุ้นได้เลย มันเป็นวุ้นสดโดยไม่ผ่านความร้อน สามารถทำได้ทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานได้เลยค่ะ แต่ด้วยความที่ใบหมาน้อยอะรสชาติมันไม่ได้ดีอะเนาะ เขียวๆขื่นๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
Uh,
ปลาปลาอธิบายไม่ถูกต้องชิมต้องชิม
okay.
คุณปู่ก็จะนำตัวนี้ค่ะ มาให้เรารับประทาน แต่ทีนี้การให้เด็กๆรับประทานนะคะจะต้องหลอกล่อนิดนึง คุณแดเนียลวันนั้นต้องใส่น้ำอ้อยเนาะให้หวานราดน้ำกะทิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Uh-uh. จะไม่กินเพราะว่าเธอเป็นยา
ก็อาจจะมีท็อปปิ้งเป็นผลไม้ตามฤดูกาลเป็นมะม่วงเป็นนั่นเป็นนี่เพื่อให้น่ากินยิ่งขึ้นหลอกล่อให้หลานกินยาอะไรทำนองเนี้ย
เออ
แต่มันเป็นยาที่แสนอร่อยมากๆเลย เพราะเวลาที่เราได้กินวุ้นหมาน้อยราดน้ำกะทิค่ะ เราจะไม่รู้สึกว่าเรากินยา แต่เรากำลังรู้สึกว่าเรากินขนม
ใช่ใช่ I love that. There's there's just ten generations of knowledge that we just got to unpack there. But every one of these dishes has has a story, has a benefit. And the dish I've come here to make, which is the coconut glazed Mah Noi jelly, homespun, homegrown recipe right here from Pi Khamnang's village. พี่คำหนางผมเห็นว่าอาหารที่เตรียมแล้วเพื่อจะต้อนรับแดเนียลมันดูสุดยอดเลย
ในนี้ค่ะเรียกว่าพาข้าว พาข้าวคือสำรับกับข้าว
ครับ
ที่ได้เห็นเนี่ยคือพาสวยคือมื้อกลางวันก็จะมีลาบปูค่ะ ฤดูนี้เป็นฤดูหนาว
อันนี้คือ
คนอีสานก็จะรับประทานปู ฤดูหนาวเนี่ยอากาศจะแรงเนาะ คนจะต้องการไขมันในการที่จะทำให้ร่างกายอบอุ่น เพราะฉะนั้นพืชพันธุ์ทุกอย่างหรืออาหารที่มีไขมันเยอะค่ะเราจะรับประทานในฤดูนี้
อ่าอ่า พี่คำนางมีความรู้เยอะมากเกี่ยวกับวิธีการทำอาหารอีสานแบบโบราณตัวคุณก็เป็นครูสอนหรือทำอะไรบ้างที่นี่ครับ
คำนางก็เป็นลูกสาวชาวอีสานโดยกำเนิดนะคะ
อืม
ก็เป็นคนพื้นเพที่นี่เลย ทีนี้เราเรียนรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็น
อืม
สิ่งที่ดีมากเลย เราอยากให้ภูมิปัญญาเหล่านี้ไม่หายไป
อืม
ถ้าวันนี้จะคุยกับคุณแดเนียลเรื่องของยาตำรับยาในอีสานเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าตำรับยาอีสานมันไม่ได้เป็นยาเม็ดๆแล้วก็ดื่มน้ำตามแบบนั้นนะคะมันจะมาในรูปแบบของอาหารเดี๋ยววันนี้ทานข้าวเที่ยงก่อน
ครับ มันหมา
แล้วก็พรุ่งนี้จะพาไปดูที่สวนเลย แต่ว่าวันนี้ค่ะ
ครับ
รอบเย็นๆนะคะที่ในตัวเมืองขอนแก่นเนี่ยค่ะมีเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่มากนะคะอยากให้ไปดูเลยมีทุกอย่าง
Well, there's an early evening activity I absolutely love in Thailand, and I call it observing the local supermarket. Well, that's pretty close to the truth, actually. This is more the fresh produce market, or wet market, as it's called. And this is where local farmers, local gardeners will bring their wares, lay them out on small tables or bamboo mats, and people from all walks of life come and buy and sell. And it's something that's very charming and reflects the local tastes of each part of Thailand. So right now I'm at the Talat Ban Kham Hai, which is a market in Khon Kaen, and it has every kind of spice, vegetable, seed, fruit you can imagine reflecting the seasons of Isan. There's fresh meats, steamed curries, there's vegetables, there's seeds, there's fish, there's pond snails, there's insects, there's even bread and eggs and every kind of herb and spice imaginable that goes into that powerful Isan cuisine. See, isn't this great? We've arrived at Pi Hamnang's grandmother's farm out in the beautiful countryside of Isan, just outside Khon Kaen here. ที่นี่สวยมากๆเลย
ค่ะที่นี่เป็นทุ่งนาของคุณตาคุณยายค่ะ คือวิถีอีสานก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้หลังฤดูเก็บเกี่ยวเนาะถ้าคุณแดเนียลมองไปทางนั้นก็จะเห็นว่าเนี่ยเราเก็บเกี่ยวแล้วเป็นฟางข้าวแล้วนะคะ
อืม ทุ่งนา ครับ
แต่ว่าโดยปกติในพื้นที่เราก็จะแบ่งพื้นที่ออกเป็นสัดส่วนต่างๆ อย่างที่เห็นก็จะมีบ่อปลาบ่อปูนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นมีปลูกกล้วย
อ๋อ
เป็นไร่นาสวนผสมอยู่ในตรงนี้คือมีทุกอย่าง
เออเออ ตอนนี้เราจะไปหาใบ
ใบหมาน้อยค่ะ
หมาน้อย โอเค ไปกัน โอเค เรามาถึงที่สวนของพี่คำนางแล้วนะครับ แล้วเขาบอกว่าเราเจอใบหมาน้อยเรียบร้อยแล้ว ตกลงนี่คือหมาน้อย little dog ears
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ส้มปลิ้นที่นี่เรียกว่าบักเวอร์
ไม่ใช่ อ่านี่เพราะว่าอันนี้จะดูเหมือนหูของหมาที่เป็นแบบ
ไม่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 ค่ะ
อาดาชุนตกลงไม่ใช่อันนี้เหรอ
อันนี้คือใบกระชาย
Chinese ginger
ใช่แล้ว
finger root เจอแล้ว ตกลงอันนี้คือหมาน้อยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว มีหมาน้อยที่นี่ด้วยหรือเปล่า
จริงๆคือมีค่ะ แต่ด้วยความที่หมาน้อยเนี่ยค่ะ มันเป็นเถา มันเป็นเครือเนาะที่นี่เรียกเถาหมาน้อย เพราะฉะนั้นมันจะขึ้นอยู่กับต้นไม้ต้นอื่นๆนะ
ต้องอยู่กับอยู่กับต้นอื่นๆ
ใช่มันจะไม่ได้ยืนต้นด้วยตัวของมันเองอะนี่คือเถาหมา น้อยค่ะ
I knew it all along. This one, absolutely. Oh, very soft like a little dog's fur. That's why they call it little puppy.
ใช่
ต้องเอาไปที่แบบแบบสดๆแบบนี้ไหม
ใช่ค่ะ ใบสดแล้วก็ใบใหญ่ยิ่งใบที่มันแก่มากๆค่ะ ตัวแพคตินของเขาก็จะเยอะเป็นใบไม้พิเศษ มันเป็นแพคตินธรรมชาติ มันสามารถขยี้กับน้ำแล้วขึ้นรูปเป็นวุ้นได้เลย โดยปกติอะค่ะ แพคตินของเขาอะค่ะ ปริมาณหนึ่งต่อหนึ่ง ถ้าต้องการน้ำของหมาน้อยเนี่ยค่ะ เท่านี้เต็มเต็มเนี้ยให้เราใส่ใบเต็มนี้
อ๋อ ปริมาณ Okay.
หนึ่งต่อหนึ่ง
Perfect measurement. If we're going to make
ค่ะ อันนี้ วิธีชั่ง
one bowl of jelly
ตวงใช่
from the Mah Noi leaves, we'll fill up this little bowl. ใบหมาน้อยแบบนี้เราจะเก็บไปเรื่อยๆ แต่สำหรับเมนูที่เราทำ the coconut glazed jelly คือเราก็ต้องมีแบบสมุนไพรอย่างอื่นไหม
ค่ะ ใบเตยแล้วก็ใบย่านางสำหรับเมนูของหวาน
ครับ
ส่วนถ้าเป็นเมนูของคาวนั้นก็จะมีพืชผักอื่นๆร่วมด้วยค่ะ
อืมอืมอืม All right, out of the garden and back in พี่คำนาง 's beautiful country kitchen doing today. อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบต่างๆสำหรับการทำเมนูวุ้นหมาน้อยราดกะทิใช่ไหมครับ
ใช่ คือขนมเนี่ยค่ะ มันจะมีอยู่ สาม ส่วน ก็จะมีตัวขนมก็คือตัววุ้น แล้วก็มีตัวน้ำเชื่อม
อืม
แล้วก็มีตัวน้ำราด ส่วนอื่นๆพวกนี้ก็เป็นท็อปปิ้งเฉยๆเนาะ
อ่า
เริ่มต้นด้วยใบหมาน้อย
ใบหมาน้อย
แล้วก็มีใบย่านางค่ะ
ใบยะนาง
เราต้องการสีเขียวจากย่านาง
Grandmother leaves, but it's a bayanang, it's a yanang leaves, which actually is an antioxidant. It also helps in lowering blood pressure and other things, so it's got a lot of medicinal benefits, and it enhances the greenness, gives us a nice rich green juice.
ค่ะ
แล้วต่อไปก็มีอะไร
ใบเตย
Pandan leaves.
ใบเตยเนี่ยเราต้องการกลิ่นที่หอม ด้วยความที่ใบไม้เนี่ยมันก็มีมีกลิ่นของใบไม้คือเป็นกลิ่นเขียว กลิ่นที่แบบไม่ไม่ชวนรับประทานค่ะ เราก็เลยต้องแต่งกลิ่น
There's some ingredients that are added simply for the flavor of Isan, the sene or the charm of Isan food, like the pandan leaf, a local fragrant leaf that enhances the aroma and fragrance of our dish.
ก็จะมีเกลือ เกลือเนี่ยเราจะเอาไปตัดเลี่ยนในกะทินิดหน่อยนะ
เกลือ
กะทิมันก็จะมันๆเนาะเป็นเกลือสินเทา
อืม เกลือเซนเทา
มันจะเค็มไม่มากนะคะ มันจะติดเค็มติดหวาน หมอจะเอามาทำของหวานเพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้น้ำกะทิ
I feel like P. Khamnang is a true food scientist. There's a very specific type of salt that goes into making the sweet dishes of Isan to improve what's called the ความเข้มข้น, the richness and the depth and the full balance of the flavors, which who knew, who knew? Okay, what are these ones here?
ความหวานของเราวันนี้เราจะใช้เป็นน้ำตาลอ้อย อันนี้เราก็ต้องการกลิ่นเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ที่เราจะใช้เราจะใช้เป็นงาน้ำตาล
Local brown sesame, very, very small compared to white or black sesame. แล้วต้องเริ่มต้นอย่างไรครับ
ทำกะทิก่อน แล้วก็มาทำน้ำเชื่อม แล้วค่อยไปทำตัววุ้นหมาน้อย ต้องขูดมะพร้าวก่อนค่ะ
สมัยนี้มีแบบอุปกรณ์ เทคโนโลยี เครื่องมืออะไรเยอะแยะ ที่น่าจะทำให้การขูดมะพร้าวง่ายกว่านี้ แต่ทำไมถึงได้เห็นคนไทยทุกที่เลยเขายังใช้กระต่ายใช้มืออย่างนี้
ค่ะการทำอาหารก็เป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งด้วย แล้วก็เป็นการฝึกสมาธิด้วยเนาะ
อืม
เทคโนโลยีเนี่ยมันสะดวกสบายก็จริง คือเรารู้สึกว่าการทำอาหารมันจะต้องทำอย่างเงี้ย ทำด้วยวิถีดั้งเดิม ทำด้วยหัวใจ ทำด้วยความละเอียดละเมียดละไมแบบเนี้ย เพราะว่าเราต้องการรักษาสิ่งนี้ไว้ ถ้าไม่ทำแบบเนี้ย แล้วลูกหลานเรามาเจอแค่เครื่องอ่ะ เขาก็ไม่รู้เลยนะว่าอดีตมันเป็นยังไง เป็นมายังไงคุณจะไปประยุกต์ใช้ยังไงต่อก็ได้
อืม
แต่คุณต้องรู้ก่อนว่าวิธีการจริงๆของมันเป็นแบบนี้ต่อไปเราก็ทำน้ำเชื่อมนะคะ
น้ำเชื่อม The next is the syrup, the glaze.
น้ำเชื่อม โดยการเอาเนี่ยนะคะ น้ำตาลอ้อยของเรานะคะ ไปใส่กับน้ำเปล่า
ครับผม
แล้วก็เคี่ยวให้เขาผสมกัน
อ่า
ทำกะทิเสร็จแล้ว
กะทิ
ทำน้ำเชื่อมเสร็จแล้ว
น้ำเชื่อมเสร็จแล้ว
ต่อไปเราก็จะทำตัววุ้นหมาน้อย
ทำวุ้นทำ jelly. Now finally we make the jelly.
ค่ะ
Emphasize the little dog ear leaves, the bai manoi. They have to be the most, obviously, because that's what gives us the gelatin, that glutinous-like jelly.
เดี๋ยว เราจะค่อยๆขยี้ค่ะ ไม่ได้ขยี้เหมือนซักผ้านะคะ มันต้องนวด
Oh.
นวดเพื่อให้แพคตินอะออกมาจากใบให้มากที่สุด
Wow, it is slippery. You can sense that somehow there is a gelatin-like texture coming out of this if you massage it around and around. It's slippery, gooey. Who knew mixing all these things together with water would bring out this gelatin-like texture? This step, we gotta grong. This is the filtering, taking all the little particles, obviously the leaves and the bits of the pandan leaves that's not going to go into small little bits, have to filter those out so that the jelly is a pure jelly without any physical impurities. That is a beautiful thing.
หมาน้อย สวยมากเลย
The beautifully strained green Mah Noi jelly mix.
ค่ะ เดี๋ยวก็เอาน้ำเชื่อมที่เราทำเสร็จแล้วค่ะมาผสมได้เลยต้องรีบผสมนะคะ
โอเค ต่อไป ครับ อ่า
เพราะว่าถ้าเราไม่รีบผสมมันจะเซตตัวใช่พอมันเซตตัวแล้วมันจะมันจะไม่เข้าน้ำเชื่อมอ่ะมันจะแยกชั้นอะไรเงี้ยเราต้องคนไปเรื่อยๆเลยค่ะ
เดี๋ยวมันจะแข็งแข็งกว่ามันจะเสร็จ ครับ ต้องคนไปเรื่อย
ให้มันเข้ากันถ้ามันไม่เข้ากันมันจะแยกชั้นเนาะตอนนี้เริ่มโอเคเดี๋ยวเราจะใส่ภาชนะไหนต้องรีบใส่ตอนนี้เพื่อให้มันไปเซตตัวในภาชนะนั้น
ๆเออ ต้องรออีกนานเท่าไหร่ครับ
ถ้าเราต้องการความเร็วเราก็ไปเซตในตู้เย็นในน้ำแข็งเนี่ยจะไวขึ้นแต่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอ่า
ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเขาจะเซตตัวละหลังจากที่เรารอให้เขาเซตตัวแล้วนะคะเอาน้ำกะทิใส่ได้เลย
อืม At last, the moment we are all here for, the coconut glazed Mah Noi jelly. Now that we have the coconut milk on top, it is firm and set and ready to be consumed. มันดูน่าเกลียดมากเลยนะครับ ชิมเลยได้ไหม
ได้ได้ค่ะจริงๆหมาน้อยราดน้ำกะทิเนี่ยมีท็อปปิ้งเยอะแยะมากมายแต่ว่าอยากให้คุณแดเนียลชิมก่อน
อ่ะ Look at that. Thick, juicy, green jelly. Mm, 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 mm. That is what I would call a gentle jelly because it's not too sweet. Jelly ที่แบบละมุนกินได้ง่ายเลย
แล้วก็ใส่ท็อปปิ้งที่เรามีวันนี้ก็มีลำไยมีน้อยหน่าใส่ได้หมดเลยแล้วก็ขาดไม่ได้เลยเราต้องใส่
งาน้ำตาล
งาตัวนี้เข้าไปด้วย
The roasted sesame really makes it like a toasty flavor, like a toasted marshmallow almost, really earthy and nice. And the mix of fruits, different levels of sweetness and sourness makes this fantastic dessert, like surprisingly flavorful, fabulous. อร่อยมาก
จริงๆแล้วนอกจากของหวานแล้ววันนี้ไหนๆคุณแดเนียลก็มาแล้วอะค่ะ
Yeah. Uh-oh.
เราอยากให้เห็นว่าวัฒนธรรมพาข้าวแบบชาวอีสานเนี่ย
Mm.
มันมีเยอะแยะมากมายปกติที่เฮือนคำนางเนี่ยจะเสิร์ฟพาข้าวทั้งหมดเก้าพาเก้าสำรับวันนี้เราเอาแบบย่อๆมาให้แดเนียลได้ได้ดูสักหน่อย
Oh my God! พี่คำนาง when you <laughs> said there was a little bit of extra food coming out, I didn't realize that you were making food for kings and princes and village, everybody from the village.
จริงๆในพาข้าวเนี่ยแล้วแต่ว่ามันจะมีวัตถุดิบอะไรเนาะหมา
เฮ้ย
น้อย
โอ้หมาน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเมื่อกี้ก็มีหมาที่เดินไปแล้วก็มันหายไปไหนละหมาน้อย
หมาน้อยของเรา
The little dog leaves, not little dog, the little dog leaves.
หมาน้อยของเรา ใช
อ่าตก่ลงวุ้นเจลลี่ของเรา มันอยู่ในนี้ด้วยเหรอครั่บ
ใช ค่ะมันสามารถทำได้ทั้งของคาวแล้วก็ของหวานอย่างตัวนี้ค่ะเป็นลาบปูอันนี้คือเราจะทำเป็นเจลลี่เจลลี่อะเนาะนี่อันนี้คือหมาน้อยเลยจะทำเป็นวุ้นๆเป็นก้อนๆมาเลยอย่างนี้นะคะแล้วตัวนี้เราก็ราดด้วยลาบปู
โอ้ yeah โอ้ yeah อันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นลาบหมาน้อย
ลาบหมาน้อย
ใช่ค่ะก็คือใช้เครื่องลาบลงไปคนเลย
ไม่มีเนื้อหมูเนื้อเนื้อเนื้อวัว
ไม่มีเลยค่ะคนที่เป็น vegetarian น่ะจะมาอยู่ที่อีสานได้สบายมากเพราะว่าอาหารแบบนี้เยอะมากๆ
ใช่ <laughs> I mean, where do we start? เราจะเริ่มตรงไหน Where where do we start here? อ่ะต้องเป็นอันนี้แน่นอน โอเค What an unbelievable learning experience. I feel I've been schooled on so many facets of Isan culture and Isan food. Starting with the coconut glazed Mah Noi jelly, this is a dessert that's intertwined with the stories of the people who make it and the stories of the people who pass it down from generation to generation. To me, it's part of the preservation of the Isan food culture and part of the community. And who would have thought these little dog leaves, these Mah Noi leaves that on their own are quite unremarkable and not particularly tasty by themselves, and available in almost every backyard in Isan. And to me, that's almost a perfect analogy for Isan itself. From the outside, many people might say it's plain and unremarkable and quite ordinary. But as soon as you start to peel back the layers, it reveals so much wisdom, traditions, charming local knowledge. It is rich beyond words once you sink your teeth into it, like all these dishes on our table and our famous coconut glazed Mah Noi jelly. And I hope all of you, whether you're Thai or international, Canadian like myself, I hope you feel that a place like Khon Kaen and Isan is an important part of your Thailand journey, just like the coconut glazed Mah Noi jelly is another delectable tale on the Edible Story Thailand.